เอาละก็สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับ LGR และเกลิสออนไลน์นะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Angry Miner หรือว่าลุงแก่นะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะว่าลุงแก่ยังถอนได้นะคะ ก็สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยถอนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนก็ถอนไปหลายวันแล้วแหละเพิ่งได้มาทำคลิปนะคะ เนื่องจากว่าไม่ว่างเลยช่วงนี้นะคะเพื่อนอ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของการถอนนะที่เราถอนไปแล้ว อันนี้จะเป็นประวัตินะคะเพื่อน อ่ะประวัติก็คือ อ่าเรื่องการถอนเนี่ยสำหรับเกมนี้จะมีปัญหานะคะเพื่อนปัญหาก็คือว่าสำหรับใครนะคะที่เล่นหลายจอหลาย Account นะคะก็จะไม่สามารถถอนได้นะมันจะขึ้นรูปประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้เพื่อนดูนะก็คือถ้าเพื่อนถอนแล้วขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะก็แสดงว่า ทางเกมเขาจับได้นะว่าเราเนี่ยเล่นหลาย Account นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเล่นเครื่องเดียวสอง Account หรือว่าเล่นสองเครื่องเล่นพร้อมกันนะคะอย่างเช่นว่าเราเล่น ในมือถือสองเครื่องก็คือเล่นพร้อมกันสมมุติว่าเครื่องเรากับเครื่องแฟนเนี่ยเออเล่นพร้อมกัน on พร้อมกันก็โดนนะเพื่อนในระยะ Wi-Fi อันเดียวกันเนี่ยคือถ้า on พร้อมกัน ไอ พี เดียวกันเนี่ยเน็ต ไอ พี เดียวกันก็คือโดนนะคะอ่ะแค่นี้ก็คือโดนแล้วแล้วก็ไม่ว่าเพื่อนจะเล่นในคอมนะอาจจะเล่นในแบบโปรแกรมจำลองแล้วก็เล่นในมือถือด้วยหรือว่าใครที่อยากจะแบบเหมือนปั๊มหลาย ไอ ดี อ่ะก็คือโดนนะเพื่อนคือเขาจับได้นะว่าเราเนี่ยเล่น ไอ พี เน็ตเดียวแล้วก็เล่นหลายแอคอะไรแบบนี้เนาะแล้วคือวิธีแก้นะคะคือให้เพื่อนๆเนี่ยทักไปหาทาง support นะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูนะว่าติดต่อตรงไหนละกันนะคะให้เรา search ชื่อเกมใช่ไหม Angry Miner นะเพื่อนแล้วคือเพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันมีเยอะแยะเพื่อนๆอย่าไปสนใจอันอื่นนะให้เราไปที่ตัวเกมหลักก่อนนะซึ่งเราเองเนี่ยไปเจอและไปเจอ scam มาเพื่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันมีอะไรยังไงทำไมเราถึงรู้นะว่าเป็น scam เนาะเพื่อนคือให้เราไปที่ตัวเกมก่อน Angry Miner ที่เราเล่นแล้วหลังจากนั้นเราคลิกคำว่าแชทนะทุกคนแชท อ่ะมันจะมีอยู่ประมาณสี่หัวข้อนะให้เพื่อนๆไปตรงคำว่า withdraw issue นะก็คือว่าเรามีปัญหาในการถอนเงินนั่นเองอ่ะคือมันจะมีปักหมุดอยู่นะเพื่อนๆข้างบนเห็นปะคำว่า hello everyone เนี่ยกดตรงปักหมุดนะคะแล้วก็เลื่อนดูนะมันจะมีที่ทางทีมเขาแท็ก อ่า support อยู่นะอ่าเห็นไหมจะเป็นตัว เอ จี เอ็ม support สี่นะคือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเพื่อนก่อนหน้านี้เราก็เคยติดต่อรอบหนึ่งนะจะเป็น support สามนะเราก็ไปถามนะเพื่อนๆแล้วคือ นี่เห็นไหมเขาก็จะบอกเนี่ยว่าเหมือนประมาณเราเล่นหลาย ไอ ดี นะคือให้เราเนี่ยเราก็ถามว่าใช้ Wi-Fi อันเดียวกันได้ไหมเขาก็บอกว่า เออใช้ได้แต่ว่าห้าม on พร้อมกันนะมันจะรู้สึกว่า มันแปลกๆไปไหมถ้าสมมติว่าเล่นพร้อมกันตลอดอะไรเงี้ยคือคนบางคนอยู่ด้วยกันก็จริงแต่มันเข้าเล่นไม่พร้อมกันอยู่แล้วเนาะเออนอกจากเราจะคุยกันแล้วว่าเออลืมเข้าไปกดรับนู่นนี่นั่นนะเพื่อนแต่คือถ้าเข้าพร้อมกันเนี่ยแตกนะ เพื่อนดูตรงนี้นะ พอเรา search Angry Miner ไปใช่ปะมันจะมีเยอะมากเลยนี่เห็นไหม มันจะมีกลุ่มอันเนี้ยคือเป็นกลุ่มปลอมนะเพื่อน Angry Miner Group อันเนี้ยอ่าพอเพื่อนเข้าไปเนี่ย มันหน้าตาประมาณนี้เห็นปะคือมันจะเป็นปัญหาที่พวกเราเจอก็คือในเรื่องของการบล็อกใช่ไหม เวลาเราจะถอนเงินกันอะเห็นไหม แล้วมันจะมีพวกหน้าม้าด้วยนะเพื่อน ที่แบบว่า เออได้รับเงินแล้วนู่นนี่นั่นอะคือจริงๆเราก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่ากลุ่มอะมันเป็น scam จริงไหม แต่พอคลิกเข้าไปนะเพื่อนเห็นปะ Angry Miner Help ตรงเนี้ย อ่ะ นี่ แล้วพอเราแชทกับเขานะ เขาบอกให้เราส่ง username นะคะ แล้วก็เป็น wallet address ที่เราทำการถอนนะ คือเราก็ส่งไป อ่ะ แล้วทีนี้เขาก็บอกนะว่า คือ wallet เนี่ยต้องเปลี่ยนนะ ที่มันไม่ใช่ของ Binance อ่ะ โอเค เราก็โอเคนะ เราก็ไปเลือกอันอื่นที่ไม่ใช่ Binance ก็คือเป็น Trust Wallet ปะที่เขาบอกเนี่ยเห็นปะ Trust Wallet หรือว่า MetaMask โอเค เราก็เลยเปลี่ยนบอกว่าอ่ะงั้นก็คืออันเนี้ยเป็น Trust Wallet ของเรา แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเอ่อถ้าเราอยากจะทำการถอนเข้า Trust Wallet เนี่ย อันดับแรกก็คือต้อง re authenticate ก็คือเหมือนเป็นตัวสองชั้นอะเพื่อนๆผูกสองชั้นใช่ไหม เขาจะให้เรารีออกอ่ะอันนี้เริ่มแปลกๆแล้ว เราก็แบบมันมีอย่างนี้ด้วยเหรออ่าโอเค เราไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว เพราะว่า Trust Wallet เนี่ยเราไม่ได้ใช้เป็นกระเป๋าหลัก เราก็ไม่ไม่ได้มีเงินอยู่ในนั้น เราก็เลยบอกว่าโอเค ตอนนี้เราลองถอนแล้ว มันก็ยังไม่ได้ขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็ให้ทำยังไงต่อใช่ปะเขาก็บอกให้เราคลิกลิงก์นี้ไว้ทุกคน เอ๊ะ มันเริ่มแปลกๆไหม แล้วทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นรีอะไรสักอย่างเหมือนรี seed เราอ่ะเพื่อนๆ แล้วมันเริ่มแปลกๆ แล้วให้เราเอา seed เนี่ย seed backup recovery phrase connect manual security connection เนี่ยเริ่มแปลกแล้วปะคือเขาจะให้เราใส่ seed code อะทุกคน คืออันเนี้ยไม่ใช่แหละ อันนี้คือ <laughs> scam แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราไม่ควรให้ seed code กับใครนะเพื่อน เออ มันเป็นเหมือนรหัสลับ เวลาเราไปกดธนาคารนะเพื่อนๆจะบอกคนอื่นเหรอว่ารหัสกดเออ เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย คือมันแปลกๆไหม นี่เราก็ตอนแรกเรารู้แล้วแหละว่ามันเออดูทรง scam แล้วดูเว็บดิ เราก็เลยไม่ได้เสียหายอะไร เราก็กดเข้าไปดู แล้วคือแบบโอ้โห ชัดเจน นี่ เห็นปะแล้วคือเขาทำเว็บมาให้มันดูแบบน่าเชื่อถือนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เขาดัก seed phrase เรานะทุกคน ก็คือถ้าเรามีตังใน Trust Wallet เนี่ยก็คือเรียบร้อยนะ เออ ใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่ในสายเกมคริปโตหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคือมีคนขอแบบเนี้ยคือเพื่อนๆไม่ต้องให้นะ แล้วก็จงรู้ไว้เลยว่าอันเนี้ยคือ scam ก็คือว่าเขาโกหกนะ อืม เขาจะแฮกเรานั่นแหละเอาง่ายๆ scam อะเนาะ อืม เนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปนะ เห็นไหมมันจะให้เรา connect ได้ทุกอย่างเลยทุกคน แล้วคือแบบ โอ้โห โอ้ my god น่ากลัวมาก เราก็เลยแบบตอบเขาไปว่าหืม <laughs> ฮ่าฮ่าไปนะ แล้วเขาก็เลยแบบเอออ่านไม่ตอบเลยทีเดียว ก็ฝากไว้นะเพื่อนๆสำหรับกลุ่มเนี้ย เราไม่แน่ใจนะว่าทำไมบางคนเขาถึงมารีวิวว่าแบบเงินเข้าแล้วนู่นนี่นั่นนะ ไม่รู้ว่าหน้ามาไหมนะ หรือว่าไปก๊อปจากเอ่อ Telegram หลักมาหรือเปล่า ก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคน ถ้าใครมาขอ seed phrase เนี่ยก็คือไม่ต้องให้นะ แล้วก็แสดงว่าเราอาจจะติดต่อผิดช่องทางนั้นเพื่อนให้ตั้งสติให้ดี แล้วก็ลองกลับไปดูดีๆนะว่าเขาให้เราติดต่อที่ไหนนะทุกคน ก็คือไอ้กลุ่มเนี้ยอย่าไปเข้านะที่ หกพัน กว่าคนเนี่ย ให้เพื่อนเข้าผ่านเกมหลักนะ อืม เนี่ยเกมหลักที่คน สี่แสนเนี่ย แล้วก็เข้าแชท อืม หลังจากนั้นให้เราไปดูตรงคำว่า withdraw issue นะเพื่อนก็คือ เนี่ยตรงปักหมุดที่เราบอกนะ คือเขาก็จะแท็กไว้นะว่าให้ติดต่อใครนะ ส่วนช่องอื่นเนี่ยเพื่อนก็สามารถเข้าได้นะ อย่าง success withdraw เนี่ย ก็คือจะมีรีวิวต่างๆใช่ไหม ว่าเงินเข้าแล้วนู่นนี่นั่นเนี่ย คือเราไม่แน่ใจว่ากลุ่มปลอมเมื่อกี้เขาอาจจะมาก๊อปรูปในนี้ไปรีวิวเป็นหน้าม้าก็ได้นะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย อันเดียวกันปะล่ะ เห็นไหม นี่แต่ว่า Telegram คนละคนนะ แล้วก็เงิน สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ามีคนไทยด้วยนะ ก็คือน่าจะก๊อปจากในนี้แหละเพื่อนๆ เอาไปเป็นหน้าม้าแปะ อืม น่าจะมีของเราด้วยแน่เลย ซึ่งอันนี้เป็นของเรานะ เราไปรีวิวในกลุ่มจริงนะทุกคน เออ น่าจะมี เดี๋ยวเราลองไปส่องดูเล่นๆนะว่ามีหรือเปล่า ลองหาแล้วนะ เหมือนจะไม่มีของเรานะทุกคน เออ ก็ถือว่าดีแหละที่มันไม่ก๊อปของเรามานะ แต่ว่าอันเนี้ยทุกคนดูที่มันโป๊ะก็คือ เห็นไหมคนนี้ สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เมื่อกี้ วันที่ ยี่สิบหก เดือนสองนะ แล้วเดี๋ยวดู Telegram เขาชื่อชีชีใช่ปะ เดี๋ยวเราไปดูนะ ห้องหลัก นี่นะทุกคน นี่ รูปที่เขาก๊อปไปก็คือวันที่ ยี่สิบหก สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ดอล แล้วคือดู อันนี้เป็นคุณพี่คนนี้นะ ก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับคนไทยนะ พี่กฤษดา เห็นปะ ก็คือตะเกียมันเป็นหน้ามานะทุกคน ที่ก๊อปรูปของพี่เขาเนี่ยไปรีวิว ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะ สำหรับมือใหม่ อาจจะเป็นเหยื่อของสแคมเมอร์ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวในตัวเกมกันนิดหนึ่งนะคะทุกคน ก็คืออย่างที่เราบอกนะว่าถ้าเพื่อนขึ้นถอน fail หรือว่าขึ้นแบบที่เป็นรูปกากบาทกับรูปรูปตกใจนะเพื่อนก็ต้องติดต่อ support นะ ถ้าสมมติว่ากรณีของเราเนี่ยคุยกับเขาแล้วเขาอนุโลมให้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะปลดให้นะทุกคน แต่ถ้าใครที่โดนจับโปะเล่นหลายจอจริงเนี่ย คือเขาก็จะไม่ปลดให้นะ เออ เราเล่นไปก็ได้แต่รอ AirDrop นะทุกคน ดังนั้นใครที่ลงทุนกับเกมนี้นะคะ ฝากเพื่อนไว้ด้วยนะ ไม่ควรจะเล่นหลายจอนะ ไม่งั้นเพื่อนจะถอนไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราลองทดลอง ถอนและก็ถอนได้ปกตินะเพื่อนเออตอนแรกเราก็ติดเหมือนกันแต่ว่าไปคุยกับทาง support เขาก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วเขาก็ปลดล็อกให้นะคะพอปลดล็อกเนี่ยเราลองถอนปุ๊บก็เข้าเลยนะเพื่อจะสังเกตเห็นว่าตอนแรกเนี่ยมัน fail เยอะมากตั้งแต่แบบวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เห็นปะตั้งแต่เรามีประมาณยี่สิบดอลลาร์นะทุกคนพยายามถอนไปเรื่อยๆจนมันแบบได้สามสิบกว่าดอลเนี่ยมันถอนไม่ได้นะดังนั้นเราก็เลย คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นที่ระบบแล้วแหละต้องติดต่อ support นะก็เลยลองคุยกับเขาดูสรุปก็คือเราอ่ะ on พร้อมกันสองเครื่องนะทุกคนเลยโดนจับโปะว่า เล่นหลายจอนะเออ โอเคนะคะเพื่อนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเกมลุงแก่ถอนได้จริงนะแต่ว่าต้องเล่นจอเดียวนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวโดน แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะตัวลุงแก่เนี่ยมี คอลเลกชันใหม่นะสำหรับตัว ตอนนี้ก็มีเพิ่มมานะเพื่อนเห็นไหมมันจะมี Mega Mad แล้วก็ Crystal Eye นะแล้วก็ Dragon Fury เราไปหาดูแล้วนะก็คือไม่เห็นมีความแตกต่างอะไรนะเพื่อนแต่ถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะสำหรับในส่วนของตรงนี้นะว่ามันมี option อะไรพิเศษ กว่าตัวธรรมดาหรือเปล่านะคะโอเคแล้วก็จะเป็นตัว Crystal Eye นะ นี่ ราคาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าดอล และตัวสุดท้ายจะเป็นตัว Dragon Dragon เนี่ยห้าร้อยแปดสิบสามดอลนะเพื่อนสำหรับตัว Auto Miner นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากจะเข้ามากดเคลมตลอดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้นะคะราคาอยู่ที่ประมาณสิบดอลนะอันนี้คือเราปล่อยไปเลยเราไม่ต้องเข้าแอปมาก็ได้นะคือแบบนานๆทีเข้ามาถอนทีนึงก็ได้นะสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าใครแบบว่าสายงบน้อยเนี่ยก็เข้ามาขุดเองนะเพื่อนแบบเข้ามากดมือแบบที่เราทำกันอยู่นี่แหละ อ่ะก็เข้ามากดวันละห้ารอบเองนะเพื่อนเออแต่ถ้าใครที่มีคริสตัลเยอะๆเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะคุ้มคือเราไม่ต้องเข้ามาบ่อยไงแต่ว่าราคาก็สิบดอลนะ สำหรับตัวคริสตัลนะคะถ้าใครไม่รู้นะว่ามันสามารถอัพได้หรือว่ายังไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงนะคะเดี๋ยวเราแปะ ตัวเกมตอนสอนเล่นไว้ให้มุมบนขวานั้นเพื่อนกดตัว ไอ ได้เลยนะอันนั้นจะเป็นสอนแบบละเอียดนะคะว่าตัวเกมเนี่ยเราจะสามารถ earn กับเกมนี้ได้ยังไงบ้างนะคะสำหรับตัว โอ จี Pass นะ โอ จี Pass เนี่ยจะเป็นเหมือน ใบ สำหรับ คนที่อยากจะได้ AirDrop สำหรับเกมนี้นะคะถ้าเพื่อนเนี่ยซื้อราคาถูกหน่อยเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับ AirDrop เนี่ยน้อยลงไปตามลำดับขั้นนะอย่างเช่นอันเนี้ย Basic Pass ใช่ไหมมันประมาณสามดอลนะเพื่อน แล้วก็ Pro Pass เนี่ยอยู่ที่ห้าดอล สุดท้ายเนี่ยจะเป็น Legendary Pass ประมาณเจ็ดดอลนะเพื่อนก็คือถ้าใครซื้อตัว Legendary เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ AirDrop ก่อนนั่นเองก็คือสมมติเขามี AirDrop ให้ประมาณ หนึ่งพัน คนเนี่ย เออถ้าใครที่ซื้อ โอ จี เนี่ย ห้าร้อย คนเนี่ย ก็เอาไปก่อนเลย ห้าร้อย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ค่อยแจกตามลำดับไปนะ ก็คือแจก Legend ก่อน ค่อยมาแจกโปร แล้วก็แจก basic สุดท้ายถ้ามันเหลือในโควต้าที่เขาแจกเนี่ย ก็จะเอามาแจกคนที่เล่นเกมนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อตัว โอ จี Pass ก็จะเป็นลำดับสุดท้ายนั่นเองนะคะ ที่เขาจะแจกให้เรา แล้วก็ในส่วนของสไตล์ก็จะเป็นในเรื่องของ skin นะเพื่อน อันนี้จะเป็น skin เฉยๆ ไม่สามารถแบบเพิ่มอะไรได้นะ อันนี้ก็กำลังขุดเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับ AirDrop เพิ่มอีกนิดนึงนะ เห็นไหม เขาจะบอกตรงนี้นะว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับ AirDrop เพิ่ม ถ้าสมมติว่าเราซื้อ skin คริสต์มาสของลุงเนี่ย อ่า ก็ประมาณนี้นะ แต่ว่ากำลังขุดเนี่ยไม่ได้เพิ่มนะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ย ไม่ได้ซื้อ เอ่อ เจ้าตัว Pickaxe นะคะ เพราะว่า เอ่อ เราเนี่ยเล่นเป็นแบบตั้ง ตั้งแต่สายฟรีตั้งแต่แรกนะเพื่อน ก็คือจะเอามาอัพนี่ อัพในส่วนนี้แทนนะ เพราะว่าอันเนี้ยตอนนี้มัน ห้าสิบเจ็ด นะ มันก็เท่ากับว่าเราซื้อตัว Enchant ธรรมดาเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ Enchant ตอนนี้มันแค่ สี่สิบสอง เองนะ นี่ตัวแรร้อยหนึ่งเนี่ย คือเราสามารถเล่นฟรีนะคะ แล้วก็เอามาอัพ Pickaxe เองก็ได้นะ สำหรับใครที่ไม่มีงบเริ่มต้นเนี่ย ก็สามารถเอามาอัพได้เหมือนกันนะ ส่วนคลิปที่เราทำให้ดูเนี่ยก็คือเราไปสุ่มเล่นเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะทุกคน ก็คือมันจะมีในส่วนของการสุ่มด้วยที่เราสุ่มเล่นกัน ก็จะไปอยู่ในส่วนของการอื่น ถ้าเพื่อนแบบอยากมาสุ่มเล่นเนี่ยก็สามารถมาสุ่มได้นะ แต่ก็อยู่ที่ดวงนะคะ ถ้าเพื่อนดวงดีเนี่ยสุ่มมาเนี่ยอาจจะได้ pickaxe ฟรีก็เป็นได้นะ แต่ว่าเราสุ่มไปแล้วเนี่ยคือเกลือ <laughs> นี่ราคานี้ ยี่สิบห้า ดอลลาร์เพื่อนๆ มีสิทธิ์ที่จะได้ pickaxe rare epic แล้วก็ legend อ่า แล้วก็ในเรื่องของเงิน ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะได้เริ่มต้นห้า ห้าหมื่นนะ คือไม่ใช่นะ มันจะมีน้อยกว่านี้ เออ ประมาณหมื่นสองหมื่นเนี่ย แล้วแต่ดวง คือเขาก็จะสุ่มมานะเพื่อน แต่ว่าถ้าได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือตัวห้าหมื่น ลงทุนไป ยี่สิบห้า ได้มา ห้าสิบ อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือคุ้ม แต่ว่าเราเปิดแล้วเนี่ยเจ๊งโบ๊ะนะทุกคน <laughs> ใครที่อยากจะมาลองเสี่ยงดวงเล่นเนี่ยก็ลองมาได้นะ แต่ถ้าใครที่เป็นสายอยากจะลงทุนเล่นตามทุนจริงๆเนี่ยก็เข้ามาซื้อในส่วนของ Market นะคะเพื่อน โอเคก็ประมาณนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ AirDrop สำหรับตัวเกมนี้นะ ก็อย่าลืมไป staking ด้วยนะเพื่อน ถ้าสมมติว่า stake เนี่ยเพื่อจะมีสิทธิ์ได้รับ AirDrop นะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ stake นะ คือสมมติว่าเรากดตรง Auto Stake เนี่ย เวลาเราขุดตรงนี้ได้นะ สี่ร้อย กว่าเนี่ยที่เรามีตรงเนี้ย หรือว่าอันใหม่ที่เราจะกดเคลมกันหลังจากนี้เนี่ย คือเขาก็จะเอาไปรวมในตัว staking หมดเลยนะ ก็คือถ้าเรากด stake ปุ๊บ ไม่ว่าเราจะขุดมาได้เท่าไหร่ มันก็จะไปอยู่ใน stake หมดเลยนะ เพื่อนๆจะไม่สามารถเอาไป swap แลกเป็น ยู เอส ดี ที ได้แล้วนะ เออ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ไม่สามารถเอาออกได้ด้วยนะเพื่อนๆ ก็คือถ้า stake ไปแล้วเนี่ย เออจะเอาออกได้ก็ต่อเมื่อ ทางเกมแจ้งอัปเดตนั่นแหละว่าเราสามารถถอนได้ตอนไหนนะ คือในส่วนของตรงนี้ถ้าใครไม่อยาก stake เนี่ยก็อย่ามากดเมนูตรงนี้เล่นนะเพื่อนๆไม่งั้นก็คือ เราจะไม่ได้เหรียญ ยู เอส ดี ที กลับมาเลยนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ อัปเดตใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะสำหรับเกมอื่นๆ อย่าลืม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย